อะไรเนี่ยไลฟ์สักอะไรเนี่ยอะไรแล้วจากครั้งแรกอยากทำสักหลังสุดยอดครับทัก inbox มาเด้ออยากทำสักหลังแล้วส่งคลิปให้ ฟังแล้วมีแห้งเลยแม่นบ่แม่นว่าเอ้ยคุยดีกดกล่องไลเทื่อหนึ่งสองเทื่อสิมีคนเบิ่งเป็นร้อยคือตอนดีมันบ่มีดอกครับมันเป็นไปบ่ได้ เจ้าไปจ้างเทวดาอยู่ไสมาเนรมิตให้มันก็เป็นไปบ่ได้เข้าใจบ่โอ้ยเทวดาอัน เนรมิตคนเบิ่งให้ผมแหน่ผมไลฟ์สดสองเทื่อใน TikTok เลยอันเนรมิตให้คนมาเบิ่งจัก100คนจังซี่ <laughs> บ้าแล้วเจ้าบ้าแล้ว <laughs> สวัสดีครับมาช้าพี่เก๋มาแล้วนะครับ คุณกำลังทำผิดธรรมชาติธรรมชาติตกเล่าพร้อมครั้งแรก4คนแมนครับพี่ตู คุณกำลังฝืนธรรมชาติอะไรบางอย่างขำครับผมไหล4วันแล้วแมนครับมี 2-3 คนสุดยอดมืออื่นสีไหลแมนลูกศิษย์คุยดีไปกดกล้องไลค์ทุกคน นะ ว่าจะเริ่มไลฟ์ใหม่ค่ะจัดไปครับเมื่อวานไลฟ์4คนคนมา 4-5 คนผู้เดียวโอ้ยจัดไปครับผมต้องเล่าอีกแล้วแมนลูกศิษย์คุยดีทุกคนไล่ไปไลฟ์สดเลยนะฮะอยากอายเด้ว่าผู้เดียวโอ้ยอายไผว่าผู้เดียวตัวดีไม่มีคนเบิ่ง คิดแบบเนี้ย ตลกดีกะ คุณจงคิดแบบเนี้ย ไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูโคตรดี ก็โคตรดีไงมันไม่มีใครดูคุณจะอายใครเหรอ ทำผิดธรรมชาติใช่ครับสุดยอดเลยค่ะคุณคิดป่ะ ประเด็นคือคุณอายใคร ไลฟ์สดไม่มีคนดูคุณอายใคร คุณอายคนดูมันก็ไม่มีคนดูไงคุณจะอายใคร <laughs> โอ้ยไรมือมวนอีหลีวะ <laughs> ยังไม่กล้า ลูกศิษย์คุยที่ไปไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ เจ้าสิอายไผ ก็มันถูกแล้วไงมันไม่มีคนดูคุณจะอายใครล่ะ คุณก็ไปนั่งไลฟ์เลย คุณจะอายใครเหรอสวัสดีครับมาดามแอนนานะฮะแมนนั่งแบบพูดเดียวเลย เห็นภาพแมนครับผมไม่มีคนดูดีครับถูกต้องครับมวลอีดีครับ ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ ถ้าเบิงไล่สนมวนหลายด้วยความรู้ก็อย่าลืมส่งอันสติกเกอร์มานำเด้ล่ะเบิงซื่อๆบ่ได้เด้ <laughs> สอนฟรีขี้แพงปานนี่ยังบ่เอาไปลงมือเฮ็ดนี่เว้ยเก็บค่าคอร์สบ่เก็บค่าคอร์สบ่นี่ทำคลิปแค่คนเข้ามาดู100คนก็ดีใจแล้วแมนครับผมแมนเดี๋ยวจะให้ขี้แพงอีกใช่ครับคุณมีคนดูเลยใช่ตาเอ๋สวัสดีค่ะสวัสดีมาทักทายค่ะสวัสดีครับครูตุ๊กตามาแล้วนะครับ สอนฟรีขี้แพงปานนี่บ่เอาไปลงมือเฮ็ดอีกห่วยเก็บค่าคอเท่านั้นแล้วเดี๋ยวเด้ออย่าเด้อ <laughs> เพราะฉะนั้นมาจอบจ้าขอบคุณครับครูตุ๊กตาเด้อเดี๋ยวจะไปตอบ inbox อยู่ทักมายังไม่ได้ตอบนะฮะ สังเกตปะ โอ้ยสอนดีขี้แพงบานนี่ เนี่ย ยืนสอนอยู่เนี่ย ทำได้แล้วนะสอนฟรีขี้แพงใช่ ทำได้แล้วนะถึงมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ไลฟ์ต้องมองดูกล้องหรือคอยจ้องคอมเมนต์ค่ะตอนแรกๆมองดูกล้องสลับกับคอมเมนต์มีคนดูเจ้าสิตกเจ้าบอกบ่ออกแมนครับผมพี่จูครับ สวัสดีขี้แพงครับ ไลฟ์ตอนแรกมองจอสลับกับคอมเมนต์เพราะว่าไม่มีคนดูแต่เมื่อไหร่มีคนดูปั๊บเริ่มอ่านคอมเมนต์ให้ไวนะครับ ตอนนี้ขี้แพงเกียรติไหมฮะเสียไป2ตัวต่อตัวอยู่ให้โควิดไปก่อนได้ครับน้องโอปอครับทักมาเด้อลงคลิปสม่ำเสมอครับแต่ไม่ไลฟ์เลยมีผลไหมครับมีผลครับเราจะสูญเสียรายได้เราจะสูญเสียผู้ติดตามเยอะครับแล้วก็ TikTok เขาจะดันคลิปให้เราสูญเสียเยอะฮะผมเกตอีดีแมนสวัสดีครับคุณอีดีมาร์คภูเก็ตมาไกลเด้อครับขอบคุณเลยละครับสวัสดีครับพี่เหมียวเห็นไหม แล้วใครไลฟ์บ่มีคนดูไม่ต้อง แต่ต้องติดไมค์ครูแมนครับเอ้ยพี่เพี้ยนบอกถึงอีหลีใครไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูเนี่ย CF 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 ไม่CF ไม่เดี๋ยวลงคาถาให้เลยหลวงพ่ออีดี้ลงคาถาให้เพียงไลฟ์สดปั๊บเว้ยคนมึงเป็นแสน <laughs> เนี่ย CF ไม่นะลูกศิษย์ครูอีดี้ แมนใครจะไลฟ์สดแล้วปังผมบอกเลยคุณต้องมีไมค์พูดตรงๆเพราะมันคืออุปกรณ์การทำเงินให้คุณในอนาคตวันนี้พูดเพลินสวัสดีคนดูแมนสุดยอดครับพี่หนึ่งใช่ใช่ค่ะครูใช่ ไลฟ์สดและประเด็นคือไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูคือเสียงคุณไม่ชัดคุณต้อง CF ไหมเห็นไหม ไม่ว่าผมจะเดิน 3-4 เมตร 5 เมตรเดินทั่วห้องคุณก็ได้ยินเสียงผมถูกต้องปะ ต้องติดตามคนดู แมนครับพันคนจังสีได้ โอเคครับเดี๋ยวลงไหเลยจัดส่งผมไล่เส้นนะครับจอบอนเกี้ยวก้อยนะฮะ เนี่ยคุณต้อง CF ไหมบอกเลยใช้ดีใช้มาปีหนึ่งแล้วฐานยังไม่หมดใช้ยังต่อไปในอนาคตชอบลีลาการไลฟ์มากเลยขอบคุณหลายๆครับแม่ปุ่นการันตีเหลืองไม่นี่เห็นบ่แม่ปุ่นก็ได้แม่ปุ้ยก็ได้เว้ยนี่บ่ต้องห่วงเลยเหลืองรีวิวนี่เนี่ยรีวิวค่าไลฟ์สดเลยผู้ใดได้ไม่คุยดีไปนี่ไล่เก่งทุกคนเห็นบ่นี่ หลวงพ่ออีดีนะ <laughs> เห็นไหม มันมีเทคนิคนะทุกคน ใช้ไลฟ์ทุกวันมีผู้เติมใหม่วันละ30คนป๊าดเนี่ยพี่เพียรก็ได้ไมค์ไปเนี่ยไมค์ทองคำเนี่ยขอราคาไมค์ได้ไหมทั้ง inbox เด้อเดี๋ยวแจ้งราคาไม่ได้นะฮะซื้ออยู่ใส่แล้วไม่ห่วย คุยดีเสกให้ <laughs> CF ทาง inbox ทาง inbox ได้อยากได้ทาง inbox CF จะส่งพร้อมลายเซ็น นะฮะจะส่งพร้อมลายเซ็นนะ get มา สวัสดีพี่เอ็มคุยดียืนไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ย ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นี่คือคีย์แพงเลยหลายคนไม่รู้ คุยดีจะบอก นินทาคู่ TikTok นินทาคู่ TikTok คืออย่างเงี้ย ยังไม่รู้จะพูดอะไรฟังดีๆนะทุกคน เวลาเราทำคลิป หลวงพ่ออีดี้ขายแมนครับผมเวลาเราทำคลิปฟังดีๆคีย์แพง เราอย่าทำคลิป ในสิ่ง ที่เรายัง ทำไม่ได้เสกให้น้ำด้วยค่ะโอเค ขี้แพงหลวงพ่อแทนใจเย็น ได้ยินบอกไปครับจัดไปพีวี อีกที่หนึ่ง เราอย่าทำคลิปสวัสดีค่ะคนใหม่ สวัสดีครับครูที่เราเองก็ยังทำไม่ได้ มันสวนทางกันคีแพงนะฝากไว้เลย เพราะมันแววขึ้นมาเมื่อกี้ผมเลยพูดเลยเพราะ ผมเห็น หลายคน ครู TikTok นี่แหละไม่ อันนี้ไม่ได้ว่าเขานะแต่อย่าให้ลูกศิษย์อย่าทำแบบนั้น หลักอ่านว่าเป็นยังครับ คือเขาพูดแบบนี้ เขาบอกว่าวิธีไลฟ์สดยังไงให้มีคนดูเยอะๆ ฟังดีๆนะอันนี้แถมให้คีแพง ผมก็ดูก็โอเคเข้าใจปั๊บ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  step นี้ มันเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่ แต่ทีนี้สวัสดีครับคนใหม่ ครูคนนั้น เขาไม่มาไลฟ์เลยอะ แล้วผมก็เห็นไลฟ์สดเขาดูเขาอยู่ ผู้ติดตาม เท่ากับผมเลยไล่เลี่ยกันแซงหน้าผมนิดนึง แต่ไม่บอกว่าเป็นใครนะ ผมดูอาจารย์บัณฑิตมาวันนี้อาจารย์บอกว่าไลฟ์แบบทิศที่ครับ คุณชอบใช่ครับ ครูไปเรียนกับใครมาคะเรียนกับอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีฮะ แล้วเขาคนนั้นไลฟ์สด มีคนดูไม่ถึง10 คน แล้วเขาก็ไม่ค่อยไลฟ์ด้วย แล้วมาทำคลิปบอกวิธีการ ทำยังไงให้มีคนดูไลฟ์สดเยอะ มันสวนทางกัน มันสวนทางกัน ผมบอกเลยว่า ลูกศิษย์ทุกคนสวัสดีครับน้องป๊อปอย่าทำคลิปแบบนี้เด้อ ถูก ตีขาคู่แมนครับ น้องป๊อปมาแล้วโอเคแก้วกอยจ้าโอเค เพราะ ฟังดีๆเพิ่งลงไลฟ์เยี่ยมเลยเพราะคนที่เขามาดูคลิปคุณ เพราะเขาที่มาดูคลิปคุณเขาจะดูจากตัวอย่าง ฟังดีๆ คนที่มาติดตามคุณหรือคนที่มาติดตามผม สวัสดีครับพี่นงเขาจะดูจากตัวอย่างเขาดูคุณคำสอนใครก็สอนได้ใครก็พูดได้ แต่สิ่งที่คุณพูดคุณทำได้จริงปะ นี่คือประเด็นนี่คือคีย์แพงที่ผมอยากจะให้ ผมไม่ได้แบบมานินทาไม่ได้ยกเขามาแล้วพูดไม่ดีแต่มันคือความจริง ที่ห้ามทำผมบอกเลยห้ามทำคลิปแนวนี้ รู้ปะมันเสียหายมากเลยมาบอกคนอื่นว่าไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ทุกคนใช่ครับน้องนุชพี่นุช คือ มันสวนทางกันมาบอกว่า ไปไลฟ์สดแบบนี้นะคะทุกคนคนดูจะเยอะๆไลฟ์สดปังปังปัง แต่เขาคนนั้นไม่ไลฟ์สดเลย ไม่ไลฟ์สด แล้วพอเขาไลฟ์สด คนดูไม่ถึง10 คน แล้วเขาไม่ค่อยไลฟ์ด้วยนานๆไลฟ์ทีแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร เป็นครู TikTok ใน TikTok นี่แหละ ก็ผู้ติดตามใกล้ๆผมนี่แหละ แสงหน้าผมนิดหนึ่งลักษณะของคน ใช่ของจริงครับ คนที่ประสบความสำเร็จคือผลเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ยกตัวอย่างให้ดูว่าลูกศิษย์ทุกคนอย่าทำแบบนี้นะคือสิ่งที่ผมมาพูดในไลฟ์ทั้งหมดเนี่ยคือผมทำได้ ความสม่ำเสมอก็นี่ไงก็ยืนไลฟ์สดมาทุกวันเนี้ย ไลฟ์สดให้ทุกคนดูทุกวันทำคลิปดูทุกวันโอเคบางวันก็ไม่ได้ลงคลิป ก็ทำต่อเนื่อง ใช่ คีย์แพงมากถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นครับเวลาเราไปดูคลิปของใครอ่ะ ครู TikTok เยอะหรือว่าครูสอนนู่นนี่นั่นเยอะให้คุณดูจาก ผลลัพธ์ ฟังดีผมสอนคีย์แพงมากเลย ให้คุณไปดูจากผลลัพธ์เขา ไม่ใช่ดูจากคลิปอ่ะใครจะพูดใครจะพูดอะไรก็พูดได้ แต่ว่าก็ขอบคุณที่ทำคลิปแบบนี้มาบอก แต่มันจะอินมากกว่านี้เมื่อตัวคุณเองไลฟ์ครั้งแรกขั้นต่ำกี่นาทีไม่มีขั้นต่ำครับ5นาที10นาทีได้เลยไม่กล้าไลฟ์ค่ะกดกล้องไลฟ์เลยครับพี่สาว เวลาคนเขาดูเขาดูจากตัวอย่าง นะครับค่ะใช่ต้องเสียสละฟังแบ่งปันใช่ เพราะฉะนั้นครูอิดดี้นี่ผมบอกเลยผมขอตัวนะคะผมไม่ได้สร้างยอดวิวนะพูดตรงๆผมไม่ได้ ถามว่าแคร์ยอดวิวแคร์ยอดวิวไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ผมสร้างลูกศิษย์ พูดตรงๆผมสร้างลูกศิษย์ผมไม่ได้สร้างยอดวิวครับ ที่สอนมาเนี่ยผมสร้างลูกศิษย์ และสร้างลูกศิษย์ให้เก่งกว่าครูด้วยให้เก่งกว่าผมเนี่ยสวัสดีครับพี่ออดี้คุณ get ปะ inbox ไปแล้วนะคะขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวไปตอบอ่าน นี่คือ mission ของผมนี่คือภารกิจของผมคือเปลี่ยนประเทศไทยกับอาจารย์บัณฑิต และเปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยเกิดมาหนึ่งชีวิต ขอทำอะไรสักอย่างที่มันโคตรยิ่งใหญ่เลยตายไปไม่เสียดายชาติเกิดอ่ะ และนี่คือภารกิจของผมจริงๆแต่ก่อนหาไม่เจอครับเพราะยังกล้ากลัวเหมือนทุกคนที่เป็นตอนนี้แต่เมื่อไหร่เมื่อที่คุณเอาชนะใจตัวเองนะสวัสดีครับพี่จุ๋มเมื่อไหร่ที่คุณเอาชนะใจตัวเองได้คุณจะเจอพลังงานที่โคตรสุดยอดนะ ใกล้จะจบแล้ว นะฮะคุณจะเจอตัวเองที่พลังงานโคตรสุดยอด และคุณจะแบบ คุณจะเป็นคนที่สุดยอดที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะตัวตนเพราะคุณจริงใช่ครับและผมบอกเลยผมสร้างลูกศิษย์ให้เก่งกว่าครูผมไม่ได้สร้างลูกศิษย์ ให้ไม่เก่งกว่าครู มันจะมีครูบางคนอ่ะที่เห็นลูกศิษย์โตไม่ได้แล้วอิจฉาริษยาไม่ใช่ สวัสดีครับคนใหม่ ผมเห็นยิ่งเห็นลูกศิษย์เติบโตยิ่งเห็นลูกศิษย์ไปสร้างลูกศิษย์โอ้ยิ่งแบบดีมากเลย เพราะผมรู้ว่าการที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ให้เร็วที่สุดได้คืออะไรรู้ปะการเปลี่ยน mindset คนการเปลี่ยนความคิดคนฟังดีครับพี่ออดี้ การเปลี่ยนข้างในคน มันทำให้การเปลี่ยนแบบนี้คือเร็วที่สุด ผมพูดอีกทีนะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนภายนอกเปลี่ยนตัวเองพอ เปลี่ยนตัวเองเท่านั้น ครูที่แท้จริงชอบเห็นคนอื่นใช่ครับพี่ตา วางแผนเอาไว้ว่าจะมีคนอื่นไลค์ครูเจอแฮงดีขอบคุณครับ เปลี่ยนตัวเองคุณไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่นไม่ต้องเปลี่ยนคนรอบข้างเปลี่ยนตัวเองคนเดียวพอ แค่เปลี่ยนตัวเองนี่มันก็ยากแล้วครับทุกคนคุณจะไปเปลี่ยนคนอื่นนี่โคตรยาก การที่คุณเปลี่ยนบอกเลยเดี๋ยวคนอื่นเขาเปลี่ยนเองคุณไม่ต้องเสียเวลาเอาเวลาไปพยายามเปลี่ยนคนอื่นเอาเวลาอธิบายตัวเองให้คนอื่นฟังเนี่ยเอามาพัฒนาตัวเองเอามาพัฒนาตัวเองมันจะดีกว่าไหมอะ เมื่อตัวคุณดีขึ้น โอเคได้ครับขอตัวครับเมื่อตัวคุณดีขึ้นเมื่อตัวคุณเป็นคนเก่งขึ้น เขาจะเข้ามาเอง คุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาเองคุณเก็ตปะ และผมบอกเลยผมเนี่ยจูนพลังงานกับอาจารย์บัณฑิตทุกวันผมเลยมีพลังผมเลยมีแรงบันดาลใจสวัสดีครับพี่ดอนดี้ มาไลฟ์สดทุกวันมาทำคลิปทุกวันเนี่ย และเป้าหมายสูงสุดคือการเปลี่ยนประเทศไทย การเปลี่ยนโลก และตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆและมันทำได้แล้วอ่ะ โหสร้างลูกศิษย์ไม่รู้ว่าใครต่อใครบ้างนะตอนนี้ ทั้งแม่ปุ้ยทั้งน้องต้าทั้งพี่เควินเนี่ย อ๋อเสียงเบาใช่ไหมเร่งเสียงเลยครับเด้อ เนี่ย มันคือการเปลี่ยนประเทศไทยจริงๆผมดูเลยสวัสดีพี่พรเข้ามานะฮะสวัสดีครับพี่ลำไพนะครับโอ้ยขี้แพงขี้แพงอ่ะขึ้นสรุปแล้ว สุดยอดอีหลีว่ะโอ้ยมือนี้สอนดีขี้แพงอีหลี เอาไปลงมือทำนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นสรุปแล้ว นะฮะครูขอตัวก่อนนะคะโอเคดูแลสุขภาพขอบคุณครับครูตุ๊กตาอ่ะขึ้นสไลด์แล้วทุกคนจะจบแล้วนะฮะอีก5 นาที อย่าลืมส่ง CF ห่วยนึกว่าอ่านเป็นไกล KFC 3 วันครั้งคืออะไรครับ3 วันครั้งไลฟ์สดหรือลงคลิป ถ้าไลฟ์สด อาทิตย์ละ อะไร อาทิตย์ละ3 วัน ขออภัยฮะ แคปจอฮะยิ้มรอๆ น่ารักมาดีครับ อาทิตย์ละ3 วันได้อยู่นะครูเริ่มมีกล้ามเหมือนอาจารย์บัณฑิตแล้วใช่ครับเริ่มมาแล้วนี่กล้ามเริ่มมาแล้วไอเดียสุดยอดถ้าว่างจะเข้ามาดูไลฟ์ตลอดครับได้ใครมาดูไม่ทันย้อนหลังก็ทัก inbox คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ไปดูที่ Facebook เด้อครูอิดดี้อรรถพลคนเปลี่ยนโลกนะฮะไลฟ์ย้อนหลังไปหมดแล้ว ยิ้มรอครับ5 วิ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานแล้ว รออีหลี ถ้าทำคลิปลงราคายิ้มหวานกี่วันถึงจะดีครับวันละคลิป แทงคิวสอดงอนจากคู่เอา <laughs> ยิ้มแล้วครับผมยิ้มหวาน ลงทุกวัน เห็นจักรวาลใช่ขอบคุณครับ ลงคลิปลงทุกวันเด้อ น่ารักจริงๆขอบคุณครับไปแล้วเด้อครูโอเคครับขอบคุณครับพี่กากา นะฮะสักพักพูดโอเคครับผมนะเพราะฉะนั้นเอาไปลงมือทำนะ3ข้อ เพลงครูค่อยครับวันนี้อ๋อใช่ครับค่อยครับผมสวัสดีครับพี่นีน่าครับผม มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ่อยๆย้ำนะว่าบ่อยๆทุกวันอ่ะยิ่งดี2มีขอบเขตในการทำคลิปให้น้อยลงอย่าทำเยอะให้มีอยู่แค่นี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะราตรีสวัสดิ์ครับ3ความสม่ำคือเสมอคือโคตรหัวใจของ TikTok สวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ยครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำแบบนี้ได้นะคุณจะเป็นเหมือนครูอินดี้ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกอ๋อสวัสดีครับพี่นีน่าครับจักรวาลค่ะใช่ โอ้ลูกไส้ลุงโอรอหลายขอบคุณครับลุงโอ้เห็นไหม และสิ่งที่พูดมาเนี่ยครูอินดี้ทำได้ ดูคลิปครูอินดี้หัวเราะได้ค่ะ ขอบคุณครับรับกอนเดอร์โอเคครับเป็นเดี๋ยวไปตามทีหลังนะนี่จะลงแล้วทำคลิปน้อยลงคืออะไรคะ อ๋อ น้อยลงก็คือขอบเขตครับอย่าทำเยอะอย่าทำมั่ว อย่าทำมั่วคือทำแนวทางเดียว นะใครที่ดูไลฟ์นี้ไม่ทันบอกเลยนี่คือโคตรโชคดี เดี๋ยวฝากแอดมินพิมพ์ชื่อ Facebook ผมหน่อยครับ ชื่อ Facebook ว่าครูอิดดี้อรรถพลคนเปลี่ยนโลก ไปดูย้อนหลังที่นั่นได้ ขอโทษจ้าทำเรื่องสบู่ได้ไหมได้ครับพี่นีน่าครับเดี๋ยวผมไปตอบไลน์เด้อวันนี้เดี๋ยวผมไปตอบไลน์ย้อนหลังเด้อสวัสดีค่ะครูแป๋วครูแป๋วมาหลอบหาทุ่มกำลังสีลงแล้วนะฮะ ครูแป๋วมาท่านสรุปพอดีเลย คลิปลงทุกวันแต่ละคลิปได้อยู่ใช่ไหมได้ครับ ใช่ดูย้อนหลังครับลงทุกวันวันละคลิป นี่คือความสม่ำเสมอที่โคตรสุดยอดนะฮะจ้าพี่นีน่าได้เดี๋ยวผมไปตอบไลน์เด้อนะฮะ นะครับใครมีคำถามอะไรไหมสวัสดีครับพี่การนอนหลับฝันดีนะครับโอเคนี่คือสไลด์สุดท้ายนะครับ ขออนุญาต ขายของ ครูขาตามเป็นบทเรียนตาลายไหมเนี่ยครูขาถ้าพื้นหลังทำตอนไลฟ์สดทำจากมือถือใช่ครับทำจากมือถือสวัสดีครับพี่แปงค่ะกำลังจะบอกคุณเรื่องชื่อเพจค่ะอ๋อขอตัวก่อนนะคะได้ครับขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่แปมครับ9ดอกครับโอเคค่ะคุยดีอัตพลคนเป็นโรคนี้ครับขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยนะครับขอบคุณดอกกุหลาบ ทุกคนอ่านออกไหมเนี่ย ใครที่อยากสนับสนุนครูอินดี้นะมีทุกอย่าง อุปกรณ์ไลฟ์สด เตรียมมาให้แล้ว อันนี้คือ ถ้าเป็นภาพมันจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ภาพตาลายไหมเนี่ยอ่านเห็นปะ โอเคขยับให้แล้ว นะ ครูจะใช่จะไปแล้วฮะ ไม่เสียงให้ดังๆนะคะใช่ครับมีอุปกรณ์ไลฟ์สดนะมีไมค์มีไฟขาตั้งกล้อง ขาตั้งไฟมีครบทุกอย่าง ข้อหนึ่งเนี้ยครูอินดี้ทำเองหมด ราตรีสวัสดิ์ครับ ข้อที่2คอร์ส TikTok Master Class 2021 โปรพิเศษให้กับครูอินดี้ให้กับลูกศิษย์ผ่อนได้ป๊าด มีการผ่อนคอร์สได้อีก ลงเรียนคู่มีราคาพิเศษอีกป๊าด สุดยอด ลงมาละ3คลิป3เวลาได้ครับสรุป ห้ามเด็กอยู่หน้าจอไว้ใช่ไหมคุยดีใช่ครับ ห้ามมีเด็ก3เป็นที่ปรึกษาให้อีกปรึกษาอะไรคุณทัก inbox ได้ โทรได้ด้วยนะสุดยอดอีหลี โทรได้พร้อมโคตรพรีเมียม ยืมก่อนยืมก่อนมาได้เร็ว <laughs> แต่ผ่อนได้นะใครที่อยากลงคอร์สสามารถผ่อนได้นะ โอ้ยสุดยอดอีหลีโปรโมชั่นสำหรับลูกศิษย์ดินี่ แล้วก็ข้อที่3สบู่ครูอิดดี้ตาไล่บ่นี่ตาไล่บ่นี่ สบู่ครูอิดดี้มีอะไรนี่บางคนถาม ใบเตยใบบัวบกใบยะนางใบตำลึงน้ำผึ้ง แล้วสูตรต่อไปไล่ตาย แล้วสูตรต่อไปคือมีคอลลาเจนบวกน้ำผึ้งเอ้ยบวกวิตามินซีแล้วจะดีกว่าเดิมนี่คือสูตรจากโรงงาน นี่คือสูตรจากโรงงานนะฮะ ข้อที่4แมสขออภัยนะฮะตาลายไปนิดหนึ่ง มันมีสไลด์เดียวไงมันรวมมาอยู่ในสไลด์เดียว แมสต่อไปคือนี่แมสครับโอเค ให้ดูเลยนะ ไม่เป็นไร แมสใครสนใจใช่สบู่หอมมากเลยเนี่ยพี่คนนี้บอกและใช้ดีด้วยนะปังปังอลังการเยี่ยมเยี่ยมค่ะใช่ นะฮะเดี๋ยวขอสลับสไลด์แล้วกันเดี๋ยวลูกศิษย์จะตาลาย เกี่ยวก้อยกันจ้าโอเคฮะเนี่ยแมสผ้าไทยทุกคนวันนี้จัดส่งไปแล้ว6เท่าไหร่6อันอ่ะวันพรุ่งนี้ CF พร้อมจัดส่งแล้วเนี่ยนี่ลูกศิษย์โอนเงินมาเรียบร้อยแล้ว แมสผ้าไทยมีที่ไหนเขาจำหน่ายไม่มี ผ้าไหมแท้ได้นี่ผ้าไหมแท้ดิ ไหมแท้ซักได้เนี่ย Limited Edition เบาตาลายจะนอนละโอเค เบาสบายซักได้ประมาณใส่ประมาณครึ่งปีสีไม่รีด เห็นไหม คุยดีก็ใส่ทั้งวันสบู่หอมน่ากินกลิ่นใบเตยป๋าสุดยอดพี่พ่อมนะแม่นงามครับผมมานะใครอยากได้ CF นะครับตอนนี้โปรโมชั่นแถมสายคล้องคอสายคล้องคอนี่มันมีหลายสีนะใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูจริงๆมันมีประมาณ50แบบ ถ้า10ไหมาเบิ่ง50 50สี50ไร่ มันก็คงจะให้ดูทั้งไลฟ์ไม่จบหรอกทุกคนนี้ก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างอันนี้คือสีเขียว แม่ปุ้ยก็เริ่มมีกล้ามว้ายสุดยอดอีกดีครับแม่อันนี้สีชมพูเหมาะสำหรับสาวๆเด้อ เหมาะสำหรับสาวๆมีสีชมพูสีส้มมีทุกสีที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นใครอยากได้ แมสกันโควิดแล้วคุณได้ใส่ผ้าไทย Limited Edition ผมบอกเลยนะมีจำนวนจำกัดแมสนี้ผลิตน้อยมาก ลาย Limited Edition สุดยอดค่ะมีครบเลยใช่ครับครูแป๋วมีครบอีหลีแมสเนี้ยมีผ้ากันโควิดให้ด้วยใช่สีสวยนะคุณได้ไปถ่ายรูปลงอัดคลิปนี่โอ้ยมีแต่คนถามหาห้วย ไปซื้อแม่อยู่ใสคืองามแต่เอาคุยดีเด้คุยดีเด้ <laughs> รวยๆปังๆขอบคุณครับพี่แป๋วครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะใครที่อยากได้เนี่ยมีแถมผ้ากองตัวนี้ให้ด้วยประมาณ10 11 ชิ้น ในแมสก็ 3 ชิ้น รวมเป็น 14 ชิ้นนะใครอยากได้รีบ CF คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือทาง inbox ใน TikTok นะครับเด้อเอาละวันนี้นะใครอยากได้อะไร ก็ CF กันไปได้เลย หรือใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำ TikTok คลิก inbox คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็ inbox มาเด้ออันไหนที่ผมรู้ผมก็จะตอบให้ อันไหนที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้ โอ้ยขายเบิร์ดแมนครับแม่หรือใครอยาก CF ไหมเดี๋ยวผมทักไปหาสำหรับบางคนทักไม่เป็น ทักมาได้เลย ไม่เดี๋ยวลงยันให้ หรือแม้กระทั่งคอร์ส TikTok อยากได้ของแถมก่อนได้ไหม เอาโอนก่อนเหรอเนาะ แบ่งใหม่ให้แม่ขายเนี่ย เหลืออีกอย่างเดียวไม่ได้ขายแว่นตา CF Limited Edition หาซื้อที่ไหนไม่ได้ หาซื้ออยู่ไสบ่ได้เด้ CF แล้วฝากส่งไว้ด้วยค่ะได้ครับพี่ตุ้มครับ เดี๋ยวจบนี่คือ CF ทักหาเลย นะครับผมโอเคนะฮะรับฝันดีได้โลกสุดยอดนะครับ วันนี้ขอบคุณ หน้าครูกำลังเป็นบ่าวขากันไกลกากามคืนแม่ครับขอบคุณหลายๆครับ CF อุปกรณ์ไลท์จ้าจัดไปครับพี่นีน่าเดี๋ยวผมทักหาทางไลน์เด้อ โอเค วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่มาดูไลฟ์สดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์หลับในอ้อมกอดจักรวาลหลับในอู่ทะเลบุญ คิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนาทุกๆประการ ขอให้มีผู้ติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน เด้อขอให้มีผู้ติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แล้วเรามาสร้างเส้นทางสีขาวนี้ สร้างสื่อสีขาวนี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมครูอิ๊ดดี้ Mastery of TikTok คนอุบลคนอีสานบ้านเฮาขอตัวลาลงไปแล้วพ้อกันใหม่มื้ออื่น3 ทุ่มครึ่งเด้อครับ เด้อขอบคุณหลายๆครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับปังๆรวยๆครับ good night ครับ good night ทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน ขอบคุณ หลับในเนี่ย กาแล็กซี่จักรวาลเลยเฮ้ย งามอีหลี สนไหนแบบงาม บ๊ายบาย รักรักรักขอบคุณครับแม่ปุ้ยฮะคือกันครับ ขอบคุณครับ